หรอคะคุณกวงน้ำชาเหรอคะไม่ใช่น้ำชาหรอกนี่เหล้าจีนอย่างดีเลยนะมาจากยูนานใช่ค่ะยนลอ,องชิสมสิไม่ดีกว่าคะ่ะลำยองกินไม่เป็นน <c oughs> ่ะไม่เคยกินด้วยอ,ะอ่ะไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะแต่แม่ของลำยองสอนเอาไว้นะคะผู้หญิงกินเหล้าเมายาไม่ดีหรอกคะ่ะ <c oughs> มันดูไม่งาม นี่้ำยองก็ไม่ต้องกินถึงขนาดเมาสินำยองไม่รู้อะไรนะผู้หญิงนี่เวลากินเหล้านิดๆพลอยแก้มแดงๆเนี่ยน่ารักช้เหรอคะขมมากเลยคะ่ะ